EATER THE JOURNEY สัปดาห์นี้ บุกชิมความนุ่ม เด้งหนึบ ของแหลมลูกชิ้นปลา ที่การันตีความอร่อย เพราะทำสดใหม่ทุกวันกว่า สองร้อย กิโล
การทำลูกชิ้นปลาหนึ่งวันประมาณกี่กิโล
ก็รวมๆก็สองร้อยโล
โอ้โห
EATER THE JOURNEY
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วครับที่จะชวนคุณผู้ชมครับมาตามหาร้านเด็ดร้านลับแล้วเราจะฟินกันด้วยกันนะและร้านแรกที่เราพาคุณผู้ชมมาในวันนี้ นี่คือสุทธิสารวินิจฉัยนั่นเองนะครับใครชอบทานลูกชิ้นปลาบ้าง ยกมือผมชอบทานลูกชิ้นปลาจริงๆแล้วผมก็ชอบทานทุกอย่างอะนะเดี๋ยวตามสองมาเลยอยู่ตรงนี้เองนะฮะกับแหลมลูกชิ้นปลาครับ เดี๋ยวนี้สองกับรายการเนี่ยขออนุญาตคุยพี่แหลมหน่อย เรื่องของการเกิดขึ้นของร้านนี้ประวัติความเป็นมายังไงครับพี่แหลม
คุณพ่อได้เสียชีวิตไปก็เลยต่อผมต่อจากพ่อนะครับผมก็เลยลาออกจากโรงเรียนแล้วก็ออกมาทำก๋วยเตี๋ยวโดยเต็มตัว
อืม อืม อุ้ยเดี๋ยวนะโรงเรียนนะตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนประมาณอายุสิบเก้าครับณช่วงเวลานั้นถ้าจะไปทำอาชีพอื่นก็ไม่ได้
อืมเฮ้ย
<laughs> ก็เลยว่าเลยทำอาชีพที่พ่อตัวเองมีนี่แหละ
คือเราโดดเด่นเรื่องลูกชิ้นปลา
เมื่อสมัยก่อนนะครับเราจะยังไม่ได้ทำเองนะครับเราไปรับเจ้าอื่นมามาขายหลังจากออกจากโรงเรียนก็มีความตั้งมั่นในตัวเองว่าอยากจะแบบขายเป็นของตัวเองอยากอยากผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง
อืม ครับ อืม อืมจากรุ่นคุณพ่อมาถึงรุ่นพี่แหลมทำ
ครับ
ตอนนี้สี่ร้อยกว่าปีแล้ว
ประมาณสี่สิบ สี่สิบ
แล้วการดูแลเรื่องของอีกหลายๆสาขาอย่างงี้พี่แหลมมีวิธีการไงแชร์ให้เราฟัง
จะให้พี่สาวเนี่ยครับดูแลอีกที่ร้านหนึ่งเราก็จะส่งวัตถุดิบจากที่นี่ไป
อืม
แล้วก็ผมก็ควบคุมทุกอย่างครับดูว่าจะต้องสั่งอะไรบ้างแต่ละวันอะไรเงี้ยครับ
ครับเรื่องของวิธีการเนี่ยสองแอบเห็นมีกล้องอยู่
เอาไว้ดูลูกน้องทำงาน
เอานี้เพื่อดูมาตรฐานต่างๆอืม
ใช่ครับบางทีเราก็มีธุระแบบเร่งด่วนอะไรเงี้ยครับอาจจะดูที่ร้านแบบไม่หมด
ครับ อืม
เราก็เลยต้องเอากล้องวงจรปิดนี่เรามาช่วย
ครับ
เราก็สามารถบอกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
ดุไหมเวลาอยู่กับลูกน้อง
ก็มีบ้างนิดหน่อยถ้าลูกน้องไม่เมา
พี่แหลมครับเล่าถึงการที่เราคิด product ขึ้นมาอย่างที่เราตั้งใจไว้ผลิตลูกชิ้นปลาขึ้นมาเป็นของตัวเองแล้วมันคิดค้นยังไงครับตรงจุดนี้ฮะ
ครับ เราก็แบบสืบถามไปเรื่อยๆแต่ยุคนั้นมันไม่มี Google
อืม
ไอสิ่งที่เราจะถามคนเนี่ยลูกชิ้นปลาทำยังไง
ครับ
มันไม่มีใครบอกเราได้
อืม
เราก็ถามค่อยๆถามว่าปลาทำลูกชิ้นเนี่ยเขาใช้ปลาอะไรไปซื้อที่ไหนเราก็จะไปซื้อที่สะพานปลา
ครับ ครับ
ผมไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอ่ะเพื่อไปนั่งรอคนที่เข็นเข็นปลาแถวนั้นนะเขาบอกว่าเฮ้ยจะมาทำไมเวลานี้เขามาซื้อปลานู่นอ่ะประมาณสี่ห้าทุ่มนู่นกลับไปนอนก่อนไปเขามาใหม่
อา
กลับมาใหม่โหเขาคึกคักมาก
ครับ
พี่เราก็เห็นปลาดาบแล้วเห็นปลาหางเหลืองแล้ว
ครับ ครับ
เห็นปลาอินทรีแล้วเขาบอกว่าถ้ามาเป็นตัวยาวเนี่ยมึงต้องเอาไปแล่เองขูดเองนะ
อืม ครับ
แต่มันจะมีคนที่เขารับขูดอยู่
อา
ตอนห้าทุ่มมาได้ปลาเป็นตัวเพื่อจะเอามารู้ว่ามาลองขูดเองจำได้วันแรกทำในแบบมันจะมีก้างโผล่มาจากลูก
ครับ
ก็ซื้อปลามาทำใหม่ทีนี้ทำให้ดีเลยรอบสองเนี่ยโหดีมาเป็นลูก
อ๋อ ใช้เวลาช่วงทำลูกชิ้นปลาตัวนี้
ครับ
ประมาณกี่ปี
ประมาณสักปีสองปีเนี่ย
ปีสองปีเนาะ
ครับพอได้ได้สูตรที่ คงที่
คงที่
เราก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆปีอีกปีสองปีค่อยๆซื้อเครื่องทำลูกชิ้น
อืม โอ้อันนี้เริ่มใหญ่ขึ้นละ
แต่ลูกค้าบางคนมากินใช่ไหมครับก็มาเขาก็เฮ้ยวันนี้ลูกชิ้นปลาทำไมรสชาติเป็นอย่างนี้เอ้ยแต่วันนี้ลูกชิ้นปลาอร่อยขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมก็เลยเอ้าแสดงว่าที่ผ่านมามันไม่อร่อยใช่ไหม
<laughs> มีคำชมกลับมา
ใช่ครับ
จนอยากหาประสบการณ์ครั้งใหม่
เจ็ดแปดปีที่แล้วนะครับมีโอกาสได้ไปเที่ยวฮ่องกงเราก็ไปสืบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอย่างเงี้ยเห็นคนจีนก็ชอบกินนะครับเกิดแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ ฮะ
ว่าแบบอุ้ยเนื้อปลาเขาเป็นอย่างนี้เลยมันเด้งแบบบุ๊บบับบุ๊บบับอย่างเงี้ยพอเรากลับมาปุ๊บเราก็เออดูวิธีการเลือกปลาใหม่
ครับ ตอนที่ลองกินก่อนของเขาที่นู่นที่ฮ่องกงที่เราลองลองกินดู
อ่ะ อ๋อ
แล้วก็คิดว่าโอ้ยของเราก็แน่เลยเว้ยแล้วพอกินของเขาเป็นไง
จืดจืด
อือฮึ
แต่ความสดของเนื้อปลาของเขามีเหมือนมีมากทีนี้เราไปซื้อปลาเจ้าประจำเลยเราบอกว่าคัดปลาให้ผมหน่อยได้ไหมเอาเนื้อปลาแบบไซส์ขนาดนี้เท่านี้อะไรเงี้ยทีนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะเลยครับ
อืมโอ้เรียกว่ายกระดับอีกเนาะจากฮ่องกงที่เราไปลองทานเนาะพี่แหลมเนาะปลาของในการใช้ทำลูกชิ้นปลาของที่ร้านพี่แหลมมีปลาประเภทไหนบ้างครับ
ยกระดับ ใช่ครับ มีปลาดาบลาว
ปลาดาบลาว
ปลาหางเหลืองปลาอินทรีนี่แหละครับทั่วไป
ปลาหางเหลืองแล้วก็ปลาอินทรีอ่าสามชนิดนี้
ครับผม ครับผม
การทำลูกชิ้นปลาหนึ่งวันต้องทำประมาณกี่กิโลพี่แหลม
วันหนึ่งเป็นร้อยโลนะครับ
โอ้โห
แต่ว่ามันก็จะมีลูกชิ้นกุ้งหือกล้วยลักบี้แล้วก็ปลายอแล้วก็เส้นปลาอีก
ครับ ครับ
ก็รวมๆก็สองร้อยโลได้
ครับ ต่อวัน
ต่อวันนะครับ
โอ้โห
ต้องต้องทำทุกวันนะครับ
คุณผู้ชมทำสดใหม่ทุกวันนะเมนูที่ลูกค้าเขาสั่งกันบ่อยๆนะครับผมที่ได้รับการตอบรับดีเพราะว่ามีเมนูอะไรบ้างพี่
เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟแล้วก็เป็นต้มยำแห้งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ของทานเล่นอะไรต่างๆแบบลูกจิ้มเรื่องอะไรอย่างงี้มีไหมฮะ
อ๋อมีมีครับลูกจิ้มมีจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าว อื มซีฟู้ดน้ำจิ้มเราก็เด็ดอยู่
<laughs> เด็ดครับ
นี่ ทำใส่ขวดขายไหมครับ
มีมีมีทำใส่ขวดขายอยู่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาทานนี่แล้วติดใจสามารถซื้อไปทานที่บ้านได้เนาะ
ได้ครับ
ฝากร้านเชิญชวนลูกค้าหน่อยสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยมา
ครับ ร้านเปิดแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
ครับผม
ที่จอดรถก็จะลำบากนิดนึงนะครับหาจะหายาก
ได้ข่าวที่จอดรถกว้างมาก
สี่ไร่
สี่ไร่เลยไร่ยังไงฮะ
ไล่ไปจอดที่อื่น แต่ถ้าสะดวกจริงๆก็สั่งทาง Delivery ก็ได้
เดลิเวอรี่ได้เลยมีวันหยุดไหมฮะ
มีวันหยุดพุธที่สองและสี่ของเดือนครับ
ลูกค้าต้องนับเอง
นับ
เอาง่ายสุดโทรมาหาพี่แหลม
ใช่โทรนะ
ที่เบอร์
ศูนย์หกสามครับเก้าห้าหกหกห้าหกสี่ครับ
ต้องบอกว่าคุณแหลมเนี่ยมีความตั้งใจมากๆเลยครับที่จะทำให้ลูกชิ้นปลามีคุณภาพถูกใจลูกค้าแต่จะอร่อยสมคำร่ำลือหรือไม่ต้องให้คุณสองลองพิสูจน์ครับ
มาคุณผู้ชมเราจะเริ่มต้นด้วยเมนูแรกกันก่อนนะครับผมเส้นใหญ่เย็นตูโฟนะครับในชามนี้น้ำเย็นตาโฟเขาเนี่ยจะค่อนข้างแบบออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะ อือหือหอม ไม่ต้องปรุงเลยอะ ในชามนี้ก็จะมีเต้าหู้ทอดลักษณะของเต้าหู้นี่ก็จะเป็นเต้าหู้แบบกรอบๆบางๆนะฮะ อือหือ ไม่อมน้ำมันด้วย texture คล้ายๆกับแคบหมูก็จะมีปลาหมึกกรอบนะครับได้ข่าวว่าปลาหมึกกรอบร้านนี้อร่อยมากครับ ดี ไม่คาวเลยคุณผู้ชมมาดูเกี๊ยวปลากันเออโหมาอยู่ในเย็นตาโฟชามนี้ครับ ละมุนมาก ตัวเกี๊ยวเนี่ยหนึบๆบางๆโอ้ยปลาอร่อยมากเลยอ่ะ ขอเส้นคำหนึ่ง enjoy ครับ อือหือ เส้นใหญ่ไม่หนามากนะคุณผู้ชมของที่ร้านเนี่ยมาดูลูกชิ้นลักบี้จ้ะแต่ว่าไซส์อย่างเงี้ยกำลังดีนะเพราะมันกินทีเดียวคำเดียวได้ อือหือ นุ่ม เด้ง ไม่คาว มาดูพระเอกของเรา ลูกชิ้นปลาเงินล้าน อือหือ อันดับแรกที่ชัดเจนสะอาดมากไม่คาวเลยคุณผู้ชมครับ texture คือเด้ง เนื้อแน่น คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมมันจะมองไม่ชัดนะครับลูกชิ้นปลาที่นี่ดูความขาวของเขาต้องบอกว่าที่นี่ไม่ผสมแป้งเลยนะครับเราใช้อัตราส่วนของปลาอินทรีปลาหางเหลืองแล้วก็ปลาดาบลาวในอัตราส่วนที่มันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับดูฮะ
ชิมลูกชิ้นปลาไปหลายแบบกับเย็นตาโฟจานเด็ดของร้านไปแล้ว ช่วงหน้ายังมีบะหมี่ต้มยำและลวกจิ้มสุดแซ่บรออยู่ กลับมาในช่วงนี้ยังมีสองเมนูเด็ดตามที่สัญญาไว้ ไปชิมกันต่อก่อนที่ท้องจะร้องคำรามดีกว่าครับ
เมนูนี้นะครับคือบะหมี่ต้มยำถือว่าเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะมากๆอีกหนึ่งเมนูนะครับอ่ะสำหรับใครที่สั่งเมนูนะครับพิเศษอีกหนึ่งเมนูที่สองอยากแนะนำคือเมนูเส้นปลาคือเขาใช้ปลายอเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยในการทำเส้นนั่นเองฮะ ครั้งแรกแล้วครับคุณผู้ชมที่ทานปลายอเนื้อสัมผัสของ texture มันละเอียดมากเลยอ่ะ อร่อยเหลือเกินมาเราคลุกก๋วยเตี๋ยวต้มยำบ้างอีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ครับคุณผู้ชม ลูกชิ้นกุ้งของที่นี่ครับฮะนี่อันนี้อยู่ตรงนี้ฟึบ อือหือ ที่อื่นเรากินเข้าไปแล้วกัดมันจะนุ่มใช่ไหมแต่เนี้ยเป็นสัมผัสนอกของลูกชิ้นกุ้ง ที่เด้งเลยเครื่องต้มยำที่เขาจัดมาให้เราจะมีพริกน้ำตาลที่เราเห็นหลักๆนะฮะโอ้โหแล้วก็ถั่ว enjoy ครับทุกคน อื้อหือ จะบอกคุณผู้ชมว่าเวลาที่สองเอาเกี๊ยวกรอบเนี่ยไปไปคลุกแล้วทำให้มันแตกๆเนี่ยพอทานกับบะหมี่ของเขาตัวเครื่องต้มยำเขาเนี่ยเฮ้ยดูดิมันลงตัวมาก อ่ะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือเมนูลวกจิ้มลูกชิ้นรวมนะครับในนี้ก็จะมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนะฮะหือกล้วยลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นลักบี้ปลายอเกี๊ยวปลามาพร้อมกับน้ำจิ้มแบบแซ่บๆซีฟู้ดแบบนี้เขาจะโรยด้วยกระเทียมเจียวด้านบนนี้ก็จะมีกากหมูด้วยนะครับโอ้โหดีจริงๆนะครับไปมาลองน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขากับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่เขาอร่อยมากเลยอะ เปรี้ยวเผ็ด หวานนิดๆนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับห้ามพลาดทุกเมนูเลยนะครับที่แหลมลูกชิ้นปลาแห่งนี้นะครับจะมาที่ร้านก็ได้หรือว่าสั่ง Delivery ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จัดไปครับ